เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยบรรยากาศดีราคาไม่แพงนะผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ หลังนี้ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองบ้านสภาพดีเหมือนใหม่เลยทีเดียว ที่สำคัญครับเจ้าของขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วย ราคาถูกแน่นอนนะครับ หลังนี้ บรรยากาศดีนะครับตัวบ้านก็สวยล้อมรอบด้วยภูเขาธรรมชาติครับแล้วก็เป็นวิวทุ่งนา การเดินทางก็สะดวกสบายครับห่างจากตัวอำเภอแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองไม่ไกลโลตัสไม่ไกลชุมชนครับแต่ได้บรรยากาศสุดฟิน ถ้าชอบสไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับตอนนี้เราก็รีวิวดูภายในตัวบ้านกันก่อนนะครับดูกันเรื่อยๆครับรอบๆ ตัวบ้านสภาพใหม่เลยนะครับมีถึงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับมีอีกหนึ่งห้องครัวครับ พื้นที่ห้าสิบสามตารางวานะครับแต่ก็จัดสรรไว้อย่างดีครับมีพื้นที่เหลือๆจอดรถได้หลายคันเลย เปิดขายในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองราคาประเมินได้ถึงหนึ่งล้านสองแสนนะครับแต่ขายเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทราคาดีแน่นอนครับเจ้าของมีบริการสินเชื่อให้ด้วย ภายในใช้วัสดุอย่างดีครับตกแต่งอย่างดี สวยๆฟินๆกันเลยทีเดียวครับส่วนห้องครัวตกแต่งเป็นสไตล์ลอฟนะครับ ตามนี้เลยสวยๆรีวิวดูกันก่อนนะครับภายในแต่ละห้องละห้อง ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลาง นี่นะครับบรรยากาศรอบๆครับวิวภูเขา วิวทุ่งนาป่าไม้ครับ สวนยางสวนผลไม้แปลงนี้อยู่สวนจอมทองนะครับจอมทองจังหวัดเชียงใหม่อยู่บ้านสบเตี๊ยะครับ มีภูเขาล้อมรอบเลยทีเดียวครับการเดินทางสะดวกห่างจากโรงพยาบาลจอมทองแค่หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอจอมทอง หนึ่งจุดสอง กิโล ด้านหลังใกล้กับแม่น้ำแม่กลางนะครับ การเดินทางสะดวกครับหน้าบ้านมีรางน้ำรางเหมืองสาธารณะครับสามารถดึงน้ำไปใช้ประโยชน์กันได้เอาไว้รดน้ำต้นมงต้นไม้ใส่บ่อเลี้ยงปลาได้สบายๆครับ น้ำของชลประทานนะครับน้ำดีดินดี ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ